ครับผม
On the right side.
ฮัลโหลครับ อะไรนะ ดูตูด
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PlaYTimETank ถ้าคุณเป็นคนรักรถถังเราคือเพื่อนกัน ตอนนี้คุณอยู่ในเกม Tank Company คุณอยู่กับเจ้า PTZ89 TD Tier 8 สัญชาติจีน PTZ89 เนี่ยผมจะเรียกสั้นๆว่า 89 แล้วกันนะครับ เจ้า 89 เนี่ยเพิ่งส่งตรงมาสดๆร้อนๆจากประเทศจีนเลยครับ มาเมื่อต้นเดือน 89 มาพร้อมกับกระสุน APCR แบบปกติทำ damage 420 เจาะเกราะ 284 และกระสุน APCR แบบเจาะเกราะทำ damage 380 เจาะเกราะ 350 และกระสุน HE ทำ damage 530 เจาะเกราะ 72 89 เนี่ยมันเป็นระบบ Full Auto Load ครับ เพราะฉะนั้นการยิงแต่ละนัดการโหลดแต่ละทีเนี่ยมันจะใช้เวลาไม่เท่ากันครับ นัดแรกจะโหลดที่ 9 วิ นัด 2 จะโหลดที่ 10 วิ นัดที่ 3 จะโหลดที่ 12 วิ นัดที่ 4 จะโหลดที่ 14 วิ ถ้าเราปล่อยจนให้มันโหลดเต็มเนี่ยมันจะได้ทั้งหมด 4 นัดครับใน 1 แมกกาซีน ระยะห่างในการยิงแต่ละนัดจะอยู่ที่ 3 วิครับ มุมกดจะอยู่ที่-5 มุมเงยจะอยู่ที่ 18 คันนี้มุมกดไม่ค่อยดีครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังจุดนี้ด้วย เพราะมันจะกดไม่ค่อยลงครับ เกราะป้อมปืนด้านหน้าจะอยู่ที่ 30 ด้านข้างจะอยู่ที่ 18 ด้านหลังจะอยู่ที่ 18 เกราะตัวถังด้านหน้าจะอยู่ที่ 35 ด้านข้างจะอยู่ที่ 15 ด้านหลังจะอยู่ที่ 15 มาพร้อมกับ HP 1850 เจ้าคันนี้ค่อนข้างบางนะครับ บางเป็นสังกะสี บางเป็นลังกระดาษเลยครับ ไม่จำเป็นต้องเอารถถัง tier 8 ใน tier เดียวกันมายิงก็ได้ครับ เอา tier 4 มายิงก็เข้าครับ เกราะแค่ 30 35 เนี่ย กำลังเครื่องยนต์จะอยู่ที่ 520 น้ำหนักจะอยู่ที่ 30.25 เดินหน้าสูงสุดจะอยู่ที่ 55 ถอยหลังจะอยู่ที่ 16 ค่าสถานะแบบออฟโรดจะอยู่ที่ 93% ก็โอเคอยู่ครับ ถือว่าวิ่งไวอยู่ ไม่ถือว่าอืด ระยะการมองเห็นจะอยู่ที่ 370 ระยะสปอร์ตจะอยู่ที่ 650 การพรางตัวขณะเคลื่อนที่จะอยู่ที่ 10.78% การพรางตัวขณะที่จอดอยู่นิ่งๆจะอยู่ที่ 17.97% การพรางตัวกับระยะการมองเห็นเนี่ยคันนี้ถ้าเทียบกับ TD ด้วยกันนะครับใน tier เดียวกันนะมันมีคันที่ดีฝ่าครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังจุดนี้ด้วยว่า สายตามันสั้นกับการพรางตัวมันอาจจะไม่ค่อยแบบดีเท่าไหร่ครับถ้าเทียบกับ TD ด้วยกันนะมาพูดกันถึงเรื่องเกราะกันบ้างครับ เจ้าคันนี้ที่ผมบอกว่าเกราะอ่ะมันบางเลยครับ บางเป็นกระดาษเลยครับ ไม่ต้องเอา tier 8มายิงเอา tier 4มายิงก็เข้าเนี่ยครับเห็นไหม16 20สูงสุด35พวกเนี้ย ยิงยังไงก็เข้าครับ เขียวไปหมด ทั้งเขียวทั้งเหลืองครับ แต่ถ้าไอ้ที่แดงๆเนี่ยสูงสุดก็ 35 เองครับ 35 นี่เอาปืน tier 4มายิงยังไงก็เข้าครับ เพราะฉะนั้นมันบางครับ เวลาเล่นต้องระวังจุดนี้ด้วย เพราะว่ามันบางจริงๆคันนี้ แต่มันมีข้อดีอยู่ครับในความบางของมันอ่ะ มันเป็น TD คันเดียวใน tier 8นะครับ ที่หมุนป้อมปืนได้ 360 องศา เพราะใน tier 8เนี่ยยังไม่มี TD คันไหนที่หมุนป้อมปืนได้ 360 ครับ เต็มที่ก็เป็น FV 180 กับ Object ก็ได้ 180 ครับ ไม่ถึง 360 แต่คันนี้ได้ 360 แต่ป้อมมันอาจจะหมุนช้าหน่อย และทีเด็ดของมันอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือการโหลดแบบ Full Auto Load นี่แหละครับ ยิงไปโหลดไปครับ เพราะฉะนั้นอ่ะมันจะทำ damage ได้อย่างต่อเนื่องครับ และไม่ค่อยขาดช่วงเท่าไหร่ ที่ผมบอกว่าระบบ Full Auto Load เนี่ยมันเป็นทีเด็ดอ่ะ ก็เพราะว่ามันทำ damage ได้อย่างต่อเนื่องครับ ถ้าคุณอยู่ในด่านที่มันสั้นอ่ะ แผนที่ที่มันสั้นนะครับ คุณอาจจะโหลดได้ 3 นัด แต่ถ้าคุณอยู่ในด่านแผนที่ที่ยาวคุณอาจจะโหลดได้ 4 นัด ในชุดแรกนะครับ พูดถึงในชุดแรกด่านที่สั้นเนี่ย กว่าคุณจะวิ่งเข้าจุดยิง พออีกฝ่ายโผล่เนี่ย คุณอาจจะโหลดได้แค่ 3 นัด แต่ 3 นัดเนี่ยคุณได้ยิงชุดแรกเนี่ย1,200 damage แน่ๆ แต่ถ้าคุณอยู่ในด่านที่ยาวเนี่ย คุณอาจจะโหลดได้ถึง 4 นัด แล้วฝ่ายอีกฝั่งจะโผล่คนนี้ครับ คุณได้ทำ damage แน่ๆ1,600 ครับ อันนี้เฉลี่ยให้นะ เฉลี่ยนัดละ3นัดละ400 3 นัดกับนัดละ400 4 นัดนะครับ หลังจากคุณยิงเป็นชุดในชุดแรกไปแล้วเนี่ย คุณยิงทีละนัดได้เลยครับ ยิงแบบ single shot ได้เลย คือชุดแรกเรายิงไปดิ4นัด 1,600 damage แล้วต่อไปเราก็รอ 9 วิ ยิงทีละนัด 9 วิ ยิงทีละนัด แบบนั้นก็ทำ damage ไปได้เรื่อยๆครับ มันไม่ขาดช่วงเท่าไหร่ แต่คุณจะได้เคลียร์แน่ๆ อย่างน้อย1คันอ่ะ คุณจะโดนคุณเก็บหายไปแน่ ผมว่า work อยู่ครับด้วยการยิงแบบเนี้ย เทคนิคการเล่นคันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ด้วยความที่ว่ามันเป็น TD อ่ะ มันต้องซุ่มอยู่แล้วถูกไหมครับ มันต้องซุ่มอยู่ข้างหลังอยู่แล้ว แต่ว่าคุณสามารถเอาคันนี้ไปวิ่งยิงก็ได้นะ ด้วยความที่ว่าป้อมมันหมุนได้ 360 องศาครับ มันเอาไปวิ่งยิงก็ได้ ไปอยู่แถว 2 ก็ได้ครับ แต่ก็ต้องระวังนิดนึงนะ เพราะมันบาง ก็ต้องใช้ความชำนาญอ่ะ ถ้าคุณชำนาญมาแล้วอ่ะ คุณก็เอาไปวิ่งยิงได้อยู่แถว 2 ได้ครับ แต่ถ้ายังไม่ชำนาญมันเท่าไหร่ก็เล่นแบบ TD ปกติเลยครับ จอดซุ่มยิงครับทำ damage ไปเรื่อยๆครับ แล้วค่อยๆขยับเคลื่อนที่ไป แต่ก็ต้องระวังเรื่องเกราะนะครับ เพราะว่าอันเนี้ยต้องระวังจริง เพราะว่าเกราะมันบาง ยิงยังไงก็เข้าครับ เพราะผมเล่นคันนี้มาผมไม่เคยเห็นมันเด้งกระสุนเลยนะ ผมโดนเข้าเต็มทุกนัด ไปดูกันที่ของ support กับ skill พลขับที่ผมเลือกใช้กันต่อครับ 89 เนี่ยส่วนใหญ่ผมจะใส่เป็นเพิ่มค่าพรางหรือเปล่าใช่ ของ support ชิ้นแรกเพิ่มค่าพราง 2% แล้วก็ถ้าจอดอยู่นิ่งๆ 3 วิจะได้ค่าพรางบวกอีก 10% ชิ้นที่ 2 จะเป็นเป้าหุบไว ชิ้นที่ 3 จะเป็นเพิ่มความสามารถของลูกเรือ ส่วนกระสุนผมจะเอาไปแค่ APCR แบบปกติกับเจาะเกราะ HE ผมไม่ค่อยเอาไปครับ สังเกตได้เลยถ้าใครดูคลิปผมมาหลายคลิปอ่ะ ผมมักจะไม่ค่อยเอากระสุน HE ไป มันยิงยากครับ มันยิงได้เฉพาะพวกรถถังเบาอ่ะ หรือรถถังที่หันตูดให้ยิงอ่ะ มันต้องแบกกระสุน HE ไปอีกอย่างน้อยอ่ะ2นัด3นัด ซึ่งมันเสียพื้นที่ในการเอากระสุน APCR เจาะเกราะไปใช่ไหมครับ เพราะกระสุนคันนี้มันก็เอาไปได้แค่36นัดเอง เพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่เอา HE ไป ส่วนของซ่อมชิ้นสุดท้ายเนี่ยมันต้องเปลี่ยนเป็นถังดับเพลิงอัตโนมัติครับ เอ๊ะแต่ทำไมผมยังไม่เปลี่ยน ผมคิดว่าผมเปลี่ยนไปแล้วนะ เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันถูกคันไหมนะ มันก็ถูกคันนี่ครับทำไมผมไม่ได้เปลี่ยน ของซ่อมก็เหมือนเดิมครับ เปลี่ยนแค่ถังดับเพลิงอัตโนมัติ skill คนขับ ผู้การ เพิ่มระยะการมองเห็น เพิ่มการพรางตัว ลดระยะเวลาการโดน spot ลง 0.5 วิ พลขับ เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ skill 2 เพิ่มการพรางตัว พลเป้า เล็งไว ยิงช่วยให้ยิงแม่นในเวลายิงนัดต่อไป พลโหลด เพิ่ม damage กระสุนประเภท AP APCR และ HEAT ส่วนอันนี้เพิ่มความไวลูกกระสุน ตอนนี้เราอยู่ในแผนที่โอกินาวะนะครับ ทีมเรามีล้อยาง 1 TD 2 Heavy Tank 3 Medium Tank 6 และ Light Tank 3 ครับ ในช่วงต้นเกมผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งผลีผลามครับ รอดูสถานการณ์ก่อนว่าฟากไหนมากฟากไหนน้อยครับ เราก็ได้เข้าไปเติมถูก เพราะฉะนั้นก็ไปเรื่อยๆก่อนครับในช่วงต้นเกม เพราะถ้าเราผลีผลามรีบเข้าไปเลยเพราะเนี้ยครับเราอาจจะโดนกระหน่ำยิงมาจากอีกฝั่งหนึ่งก่อนก็ได้ครับ เพราะอีกฝั่งก็น่าจะรอดูสถานการณ์ก่อน เดี๋ยวผมเล่นเนินทางขวาก่อนครับ ด้วยความที่ PTZ89 เนี่ยครับรถมันค่อนข้างมีความไวความพลิ้วอยู่ครับ เพราะฉะนั้นเราดูให้ชัวร์ดีฝ่าครับว่าตรงไหนเราต้องไปตรงไหนเพื่อนต้องการความช่วยเหลือครับเราก็ได้ไปเติมได้ถูกจังหวะ เพื่อให้ทีมมีโอกาสชนะครับ ต้องระวังด้วยครับว่า PTZ89 เนี่ยรถมันค่อนข้างบางด้วยครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรารีบนะเสร็จเรียบร้อยครับ เพื่อนเราติดตาแต่ไม่รู้ว่าโดนแล้วครับ เห็นแล้วครับ light tank ของอีกฝั่งหนึ่งเล็งไปแล้วยิงไปแล้ว 226 damage ครับ เราซัดไปก่อน1นัด นัดที่ 2กำลังตามไปติดๆครับ เราก็กำลังโหลดนัดที่ 3ใกล้เสร็จแล้วอีกฝั่งก็ยังไม่โผล่ครับ โหลดนัดที่ 3 เสร็จแล้วนัดที่ 4กำลังโหลดตามมาติดๆครับ เห็นตรงกลางครับ รถถังหนักมากับรถถังกลางเรายิงรถถังกลางไปก่อนครับ M48 Patton นัดแรกไม่เข้านัดที่ 2 ก็ยังไม่เข้าครับ มันแข็งเหลือเกินครับแข็งไปแปลกๆนัดที่ 3 เข้าเรียบร้อยครับ 400 กว่า damage M48 Patton นัดที่ 4 ก็ได้โหลดเสร็จแล้วครับ แต่ว่าติดไฟไหม้น่าจะโดนเพื่อนเราแล้วก็ซัดนัดที่ 4 418 damage เข้าไปเหมือนกันครับ แต่เราไม่ได้ kill ครับ น่าจะเป็นเพื่อนของเรา kill ไปครับ M48 Patton เราซัดไป 1 นัดครับ T10M เข้าเรียบร้อยครับตัดตูดเน้นๆครับ เราโหลดใกล้เสร็จแล้วอีก 1 วิฟาฟาโหลดเสร็จแล้วก็ซัดไปอีก 300 ฝ่า damage ครับ T10M ไอ้ตรงข้างล่างนี่ก็น่ากลัวเหลือเกินครับ light tank กับล้อยาง ล้อยางก็จึกจึกจักจัก light tank ก็เหมือนจะโถมครับ แต่ก็ไม่ยอมขึ้นมาบนเนินครับ ล้อยางมุมน้อยๆวันนี้เราอยากจะลองส่องล้อยางเหลือเกินครับมันยั่วใจจริงๆ โหลดไป2นัดติดอ้าวทางขวาพี่มายังไงครับพี่ฝ่าดงกระสุนมาได้ยังไงครับเนี่ย ไม่มีใครเห็นเลยด้วยครับอ้อมมาแบบเนียนๆครับ เราต้องถอยออกมารับเลยครับมุมกดไม่ดีครับต้องถอยให้ได้ระยะที่เรายิงได้ครับ เพราะถ้าเป็นรถปกติอาจจะกดลงยิงได้ไปแล้วครับแต่ละมุมกดเราห่วยแตกเหลือเกินครับ แต่ในเมื่อกดไม่ได้แล้วตัดสินใจบุกสั่นเลยครับ ให้รู้ซะบ้างครับว่าทีดีก็บุกเป็นครับอย่าได้แหย่มข้อมาอีกครับ มุมกดเราไม่ดีจริงๆครับเรายิงท้าย79ไม่ได้ครับเราขอเล็งก่อนแล้วกันครับท้าย79เราโดนสวนด้วยท้าย79มาก่อน1นัดครับจะยิงเข่าเราโดนสวนแต่เราก็สวนกลับไป400กว่า damage ครับโอ้ซัดนัดที่2เข้าไปเหมือนกันครับ440กว่า damage ครับแล้วก็โดนสวนมาเหมือนกันครับเราซัดนัดที่3ไปติดๆครับข้อดีของการยิงไปโหลดไปคือแบบนี้เองครับ เรามี3นัดครับนัดที่4ยิงแบบ single shot ใกล้เสร็จแล้ว ยิงไปแล้วครับเราก็โดนสวนกลับมาเหมือนกันครับเรายิงได้419 damage เขาสวนมา300ฝ่า damage ครับ ดูเดือดจริงๆครับ TD ดวลกับรถถังกลางครับ Type 79เราโหลดเสร็จ1นัดแล้วนัดที่2ก็ใกล้ๆจะตามมาครับแต่ท้าย79อุบหลังบ้านครับกลัวไปเลยครับโดนเราไปติดๆเรายิงสวนไปในช่องน้อยๆแต่ติดเกาะเขาครับเราก็ยิงมาติดเนินเหมือนกันครับนัดนี้เราใกล้โหลดเสร็จแล้วด้วยเราเล็งหาจังหวะยิงครับยิงไปแล้วครับเก็บ kill ไปครับ316 damage เป็น kill ที่2ครับ Type 79ครับ แต่เราก็โดนไปหนักเหมือนกันครับเรายิงเขาหนึ่งนัดเขาก็สวนเรามาทุกนัดเหมือนกันไอ้นี่มันสู้ยิบตาจริงๆครับ Type 79ครับยิงจนเราเลือด down ไปเลยครับให้ไปดวลกับรถถังกลางอีกทีคงไม่ไหวครับ เลือดเราเหลือ800ครับแต่นัดที่4เราใกล้โหลดเสร็จแล้วครับเหลือ10กว่าวิแต่เป้าไม่มีให้ยิงเลยครับ map มืดเลยครับตอนนี้ แต่เราวิ่งทะเลอร์ทะล่าไม่ได้ครับเลือดเรา down อยู่ครับเพื่อนเราโดนยิงหรือว่าไงครับนะโอ้เพื่อนเราโดน kill ไปอีกแล้วครับ ไหนแท้งที่อยู่ตรงกลางจะเอายังไงครับ จะ spot หรือกลับมาป้องกันครับไล่แท้งครับตัดสินใจให้ดีครับแต่ถ้าเราจะบุกนี่ก็ผมก็พร้อมยิงให้เสมอครับเหมือนถอยกลับมาป้องกันครับเพื่อเราเก็บ kill ได้อีก1 kill ครับ แต่ light tank เรากลับมาป้องกันแล้ว ยังไงดีครับ map มืดๆพันนี้ อีกฝั่งก็ไม่รู้หายไปไหนครับพางกันดีเหลือเกินครับเกมนี้ก็ตึง โอ้ยเจอแล้วครับ light tank object ครับซัดไปก่อน1นัดครับ934 object ซัดนัดที่2ไปติดๆครับเป็นเก็บ kill ที่3ไปแล้วครับสำหรับเรา PTZ 89ครับโอ้แต่เพื่อนเราก็โดนเก็บไปอีกแล้วครับเกมสูสีอีกแล้วครับนี่ เห็นแล้วครับ TD ของอีกฝั่งจอดอยู่นิ่งๆเราจะยิงเข้าไหมเรายิงเข้าไปแล้วครับ425 damage MXTA นัดที่2ตามไปติดๆ400ฝ่า damage เหมือนกันครับนัดที่3เพื่อเก็บ kill แต่ไม่เข้าครับเรายิงเป้าแดงๆเข้าไป2นัดครับ นัดต่อไปเราโหลดใกล้เสร็จแล้วครับ จะยิงแบบเป้าแดงๆซ้ำอีกนัดหนึ่งครับ เพื่อเก็บ kill เรียบร้อยครับ ยิงเป้าแดงๆเก็บ kill ไปได้ครับ ผมเหลือจะเชื่อจริงๆครับ โอ้เป้าแดงๆก็ยิงส่งเดชเข้าครับ มันเป็นจังหวะนะครับ บางทีก็เข้าแต่ส่วนใหญ่ไม่เข้าแล้วครับ ถ้าเป้าแดงๆอ่ะต้องเป้าเขียวๆชัวร์สุดครับ อันนี้น่าจะฟลุกครับยิงเข้าไปเก็บ kill ได้เป้าแดงๆมีอีกคันหนึ่งครับเราซัดไปอีกแล้วครับ Type 79ครับ397 damage มาเป็นสาย2คันเลยครับแม่ Type 79นำหน้ามันเลยครับหันตูดให้เราด้วยครับ แต่เรากดป้อมไม่ได้ครับกะไว้แล้วว่าข้ามหัวชัวร์ครับเพราะกดป้อมไม่ลงต้องแหลมออกไปยิงครับ300ฝ่า damage ครับยิงให้รู้จักครับโทษฐานแหลมครับ จะอุบหลังบ้านทันไหม เราโหลดใกล้เสร็จแล้วด้วยครับเรายิงติด track ขาดซะด้วยครับ400ฝ่า damage Type 79โดนเราไป2นัดติดๆครับ เพื่อนเราเก็บ kill ไปครับแต่เราติด track ขาดโดน IS-7 ยิงสวนมาครับเราต้องล้างแค้นครับเรียบร้อยครับเก็บ IS-7 เป็น kill ที่5ครับอีกฝั่งเหลือ1คันเลือดพันกว่าครับ ไปอุบอยู่ไหนอยู่ครับรถถัง Heavy Tank น่าจะเป็น IS-7 ป่ะครับ IS-7 อีก1คันครับ โผล่มาคันสุดท้ายเลยครับยิงเข้าไป1นัด424 damage ครับ IS-7 นัดที่2กำลังจะตามไปติดๆแต่โดนเพื่อนเราไป1นัดแล้วครับเราเหลือแค่นัดเดียวก็เก็บ kill IS-7 ได้แล้วเป็นการดวลกันระหว่าง 1-1 ครับใครโดนก่อนคนนั้นแพ้ครับเรายิงได้ก่อนครับเก็บ kill ที่6ไปครับส่งผลให้ทีมเราชนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามถ้ายอดกดติดตามจนถึงยอดที่ผ่านกฎ YouTube ในการไลฟ์สดแล้วเดี๋ยวเราไปสนุกกันในไลฟ์สดในอนาคตครับ